น้องเป็นคนยังไงบ้างอะคะ
เป็นคนกตัญญูมาก
แม่รู้จักกับแฟนน้องไหมคะ
เขาก็พูดจาเรียบร้อยดีนะไม่มีอะไรคือไม่ก้าวร้าวไม่พูดจาเหมือนพื้นฐานครอบครัวดีอะไรเงี้ย
ค่ะ
คือเขาก็จะบ่นภาษาแบบตามภาษาแบบคนอยู่ด้วยกันมันก็ต้องมีทะเลาะกันนู่นนี่มันก็มาเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คิดเลยว่ามันจะมีอะไรขนาดนี้
รู้ข่าวน้องเมื่อไหร่อะคะแม่
ตอนบ่ายสอง
น้องน้องเป็นคนยังไงบ้างอะคะ
เป็นคนกตัญญูมาก
รู้รู้รู้ข่าวน้องตั้งแต่ตอนกี่โมงครับ
บ่ายสองค่ะ
เราจะไป รับศพน้องตอน
คือพี่จะนั่งรถไฟสามทุ่มเลยไหมคะ
น้องน้องกับแฟนนี่คบกันนานหรือยังอะคะแม่
ประมาณเกือบสามปีแล้วนะคะ
แล้วแล้วโดยปกติแม่แม่รู้จักกับแฟนน้องไหมคะ
เขาก็เคยมาบ้านครั้งหนึ่งค่ะ เป็นนักเรียนด้วยกันเรียนชั้นเดียวกันนะคะ
อ๋อ ก็คือเคยเจอกับแม่แล้วเห็นว่าเคยพามาที่บ้านด้วย แล้วตอนที่มานี่เป็นยังไงคะ
เขาก็พูดจาเรียบร้อยดีนะ ไม่มีอะไรคือไม่ก้าวร้าวไม่มีพฤติกรรมก้าวร้าวไม่มีอะไรเลยคือพูดจาเหมือนพื้นฐานครอบครัวดีอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ และเบื้องต้นนี้แม่พอจะทราบไหมคะว่าเขาทำไปด้วยเหตุผลอะไร
ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะเพราะว่าปกติคือคุยกับลูกคุยปกติมันไม่มีอะไรที่มันจะบอกได้เลยว่ามันจะเป็นแบบนี้ เมื่อวานก็ยังคุยกันอยู่คุยคุยแบบเหมือนสารทุกข์สุขดิบอะคุยทุกวันนะคะ
ค่ะ
เขาก็จะเล่าวันนี้เขาไปเจออะไรมาวันนี้เขาไปทำงานมาแล้วเขาก็เจอแบบนี้แบบนี้ก็คือแบบ ที่แม่กินข้าวยังน้องกินข้าวยังแค่ไม่มีอะไรอะค่ะ
แล้วน้องเคยเคยบ่นไหมคะว่ามีปัญหาอะไรกับแฟนไหมอะไรอย่างเงี้ย
เขาบ่นบ้างบ่นว่าแบบคือเขาก็จะบ่นภาษาแบบตามภาษาแบบคนอยู่ด้วยกันมันก็ต้องมีทะเลาะกันนู่นนี่มันก็มาเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่แต่ไม่รู้สาเหตุก่อนเลยนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นยังไงแล้วก็มีปัญหากันอย่างเงี้ย
ไม่รู้เลยค่ะไม่ไม่ไม่ได้คิดเลยว่ามันจะมีอะไรขนาดนี้
ล่าสุดแม่ได้เจอกับน้องตอนไหนคะ
เอาเดือนเมษา ไปกรุงเทพ ไปหาเขาไปเที่ยวหาอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็คือโดยโดยปกติแล้วน้องก็จะอยู่ที่กรุงเทพตลอดใช่ไหมคะ
ค่ะเขาเรียนหนังสือเขาหาเงินส่งตัวเองเรียน
อืม แล้วนี่ถ้าเกิดเจอหน้ากับน้องผู้ชายนี่แม่อยากจะพูดยังไงกับเขาบ้างอะคะ
ก็จะถามมันนะคะว่ามันเป็นยังไงทำไมต้องทำมัน คือมันอะไรต้องทำขนาดนี้ เป็นคนดีมากค่ะกตัญญูแบบห่วงพี่ห่วงแม่ห่วงน้อง ดูแลตลอดเรา
อืม
คือเราลำบากอะไรยังไงนี่บอกเลย แม่จะหนูหาให้ แม่แม่อย่าอดนะอะไรเงี้ยมันมันดีมากอะค่ะ
อืม อืมเห็นว่าเขาทำงานด้วยเรียนด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ